26 กันยายน 2545 โศกนาฏกรรม MV Le Joola บทเรียนแห่งความปลอดภัย 26 กันยายน 2545 เรือเฟอร์รี่ MV Le Joola ของเซเนกัลกำลังเชื่อมต่อหัวใจของประชาชน ระหว่างเมืองใหญ่กับถิ่นฐาน เป็นเส้นทางชีวิตสำหรับนักเรียน นักศึกษาและครอบครัว แต่แล้วพายุก็มาถึง เรือที่บรรทุกคนเกินพิกัดถึง 3 เท่า 1,927 คน ในขณะที่รับได้แค่ 580 คน พลิกคว่ำลงสู่ท้องทะเล การกู้ภัยล่าช้า มีผู้รอดเพียง 64 ชีวิตจาก 1,927 คน บทเรียนที่เจ็บปวดคือ ความปลอดภัยไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่จากความรับผิดชอบของทุกคน ผู้บริการ หน่วยงานกำกับ และสังคม เมื่อเราละเลยมาตรฐาน เราไม่ได้เพียงเสี่ยงกับอุบัติเหตุ แต่เรากำลังเสี่ยงกับโศกนาฏกรรม ความปลอดภัยคือการลงทุนที่ไม่มีวันแพ้ เมื่อเทียบกับราคาของชีวิต 26 กันยายน 2545 โศกนาฏกรรม MV Le Joola บทเรียนแห่งความปลอดภัย 26 กันยายน 2545 เรือเฟอร์รี่ MV Le Joola ของเซเนกัลกำลังเชื่อมต่อหัวใจของประชาชน ระหว่างเมืองใหญ่กับถิ่นฐาน เป็นเส้นทางชีวิตสำหรับนักเรียน นักศึกษาและครอบครัว แต่แล้วพายุก็มาถึง เรือที่บรรทุกคนเกินพิกัดถึง 3 เท่า 1,927 คน ในขณะที่รับได้แค่ 580 คน พลิกคว่ำลงสู่ท้องทะเล การกู้ภัยล่าช้า มีผู้รอดเพียง 64 ชีวิตจาก 1,927 คน บทเรียนที่เจ็บปวดคือ ความปลอดภัยไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่จากความรับผิดชอบของทุกคน ผู้บริการ หน่วยงานกำกับ และสังคม เมื่อเราละเลยมาตรฐาน เราไม่ได้เพียงเสี่ยงกับอุบัติเหตุ แต่เรากำลังเสี่ยงกับโศกนาฏกรรม ความปลอดภัยคือการลงทุนที่ไม่มีวันแพ้ เมื่อเทียบกับราคาของชีวิต